ยุงช่างมันนะ
อืม
แกะได้แล้วใช่ไหมลูก แกะข้างนี้
แกะแกะ
ค้าง
ช่วยกันแกะ
แกะยากเนาะ แกะยังไง
น้อง robot
น้อง robot อืม
นี่เนาะ
น้อง robot
น้อง robot กำลังจะออกมาแล้ว
น้องโรบอท
ไหนดูซิ
น้อง robot น้อง robot
เดี๋ยวก่อนท่านโต้อย่าเพิ่งยุ่ง
เดี๋ยวก่อน
ตอนนี้แกะก่อน
มามีแกะก่อน
ใช่ครับ
มามีแกะก่อน
โอ้ย
น้อง robot
น้อง robot
มันลม
นี่น้อง robot มาแล้ว
น้อง robot มาเร็ว
มีอะไรบ้าง
แม่นางก็สวย
น้อง robot
นั่งไม่สวยไม่สนใจ เช็คของ เนาะเช็ค
น้อง robot น้อง robot
โอ้ย เครื่องสวย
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 เครื่อง
เครื่องสวยใช้ได้เลยหรือเปล่าเนาะ
นี่น้อง robot
นี่น้อง robot สวย น้อง robot สวย น้อง robot สวยจัง แป๊บแป๊บแป๊บ
เป๊ะเป๊ะ
มามีประกอบน้อง robot ก่อน
มามี บอก น้อง robot
ใช่ อันนี้ประกอบน้อง robot ก่อน ใช่ไหม โอเค
เออ
อันนี้แท่นชาร์จ
ชอบน้อง robot
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปถอดสิ ทำให้น้อง robot ทำงานดูก่อน อย่าเพิ่ง ให้น้อง robot ทำงานดูก่อน เช็คน้อง robot ก่อน